วันนี้นะครับ อันนี้ร้านแม่ใจไม้แบบนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรานะครับ เป็นเสาคอนกรีตอัดแรงนะครับ เสารั้วนะครับผม ก็มีหลายๆคนในเพจทักมานะครับ ว่ามันแข็งแรงไหมมันหักง่ายไหมเหมือนเสาคอสลอไหมนะครับ ก็ จะมาเทสให้ดูนะครับ ว่ามันจะหักง่ายไหมนะครับ ว่ามันมีความแข็งแรงขนาดไหนนะครับอ่ะมา นะครับ เดี๋ยวให้น้องๆเขาเทสให้ดูนะครับ อ่ะเลือกกันเลยนะครับ ต้นไหนก็ได้หยิบมาเลยหนึ่งต้นนะครับ ครับผม นะครับ เอา วางหัวท้ายนะฮะ ขยับลูกบล็อกออกหน่อย ครับ ขยับออกขยับออก นะครับ ฝั่งนี้อีกหน่อยนะครับ เดี๋ยวให้น้องเขาน้ำหนักตัว อยู่ที่เท่าไหร่98นะครับอ่ะขึ้นเหยียบครับผม อ่ะยมหน่อยครับพยมหน่อย นะครับ แข็งแรงนะครับผม แข็งแรงอ่ะนะครับเอายังไม่พอใจนะครับ อีกคนขึ้นเหยียบดูนะครับ เหยียบดูสองคนเลย นะครับ เอานะครับผม ถือว่าผ่านนะครับผม พอครับพอนะครับ ก็ ตอนนี้ช่วงโปรโมชั่นนะครับผมจัดส่งอยู่ ต้นละ85 บาทนะครับผมรับเองนะครับใครสนใจติดต่อสั่งได้นะครับ ที่ร้านแม่ใจไม้แบบนะครับขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ